ชนให้ความสนใจก็คือเรื่อง เจ้าของหอพักที่รังสิต เจ้าของหอพักที่รังสิตนะครับมีข่าวใหญ่นะครับว่ามีการ นะครับเอารัดเอาเปรียบ นักศึกษาที่ไปเช่าห้อง มีการเรียกเก็บเงินมีการยึดทรัพย์สินมีการหน่วงเหนี่ยวกับขันกันโชคอะไรต่างๆข่มขู่สัญญาไม่เป็นธรรมนะครับเรื่องนี้ก็ เป็นข่าวดังอยู่หลายวันอยู่โหนกระแสก็เล่นอยู่นะครับก็ฝากนะฮะ ฝากทางโรงพักท้องที่สภ.รังสิตและก็สคบนะฮะ นะครับช่วยดำเนินคดีอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าทำเป็นคอนเทนต์กันแล้วก็เงียบๆหายไป ก็ดูนะครับว่าหอนี้จะสามารถอยู่ได้ไหมเห็นก็บอกมีเรื่องมีราวมาเป็นเวลานาน นะครับ มีเรื่องมีราวมาเป็นเวลานานแล้ว นะครับนะผ่านมานานแล้วนะครับนะก็ยังไม่สามารถดำเนินการตามกฎหมายได้ นะครับเพราะว่า เขาเป็นคนมีเส้นใหญ่หรือเปล่าสามีเจ้าของหอเป็นตำรวจหรือเปล่า นะครับ ลูกเขยเป็นตำรวจหรือไม่อย่างไร นะครับ นะ นะช่างมาทำประตูนะ นะครับนะเอ่อ เอ่อ เอ่อนะครับอืม นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะฮะ นะครับนะก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสคบจะมีน้ำยามีปัญญาในการที่จะจัดการกับ เจ้าของหอพัก ได้หรือไม่อย่างไรแล้วก็ตำรวจท้องที่จะดำเนินคดีกับ นะเจ้าของหอได้หรือไม่อย่างไรเพราะว่า มีผู้เสียหายมีผู้ร้องเรียนจำนวนมาก มีผู้เสียหายมีผู้ร้องเรียนจำนวนมาก นะครับ นะมีผู้เสียหายเยอะแยะมากมายต่างๆก็ต้องดูนะครับว่าทั้งตำรวจทั้งสคบ จะมีปัญญาดำเนินการกับเจ้าของหอพักที่รังสิตได้หรือไม่ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ นะ เออนะครับ อืม ก็เรื่องนี้ก็อยู่ในความสนใจของประชาชนพี่น้องประชาชนคิดว่าเขาจะ เอ่อจะดำเนินการอย่างไรกันต่อไปนะครับก็ต้องติดตามนะฮะ